สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Genshin Impact นะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาแนะนำสำหรับกิจกรรม Moonchase เนี่ยนะครับ ก็สำหรับวันแรกเนาะ จะมาแนะนำครับว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นกิจกรรมที่มันมาแบบทีเดียวเยอะๆเลยนั่นเองนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย <coughs> กิจกรรม Moonchase นะครับ เมื่อเรามาถึงเนี่ยตัวเกมมันจะมีแจ้งเตือนมาตรงเข็มทิศอยู่แล้วเนาะ ก็คือตรงนี้นะครับ แสงนวลเคล้าจันทร์ โดยมันจะมี quest เปิดเรื่องก่อน ก็รับ quest แล้วก็ไปคุยคุยคุยตามปกติครับ จะคุยค่อนข้างนานนะครับพอคุยทุกอย่างจนครบจบเสร็จหมดแล้วเนี่ยก็ จะแยกย่อยออกมาอีกทีเป็นทั้ง 3 กิจกรรมนะครับ ทั้ง 3 กิจกรรมนะครับ ก็คือเรื่องราวของ Moonchase ตามหาแสงจันทร์ แล้วก็เส้นทางแห่งความอร่อย โดยผมจะไล่จากอันที่ง่ายๆก่อนละกันนะครับ ก็เรื่องราวของ Moonchase นะครับ ก็ตอนนี้ทุกอย่างมันยังล็อกอยู่เนาะ อันเนี้ยเป็น quest หลักที่เราไปคุยเปิดเรื่องมาจนเสร็จ อันนี้จะต้องรอเจ้าค่าความสนุกของเทศกาลครบ 1,000 ก่อนถึงจะเปิดต่อเนาะสำหรับบทที่ 2 ซึ่งตอนนี้เนี่ย ถ้าทำเสร็จของวันแรกเนี่ยของผมได้มา 550 แล้วนะครับ <coughs> แล้วก็ที่เปิดให้ทำของวันแรกเลยคืออันนี้นะครับ เส้นทางแห่งหิน อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราไปคุยกับเซียนนะครับเซียนแห่งภูเขาที่เป็นนกฟ้าๆนะครับ อันนี้จะเป็นให้เรา ฝึกทำอาหารนะครับ ฝึกควบคุมไฟ อันนี้ไม่ยากนะครับ ไม่ยากก็เหยียบแผ่นหิน ให้แผ่นหินเลื่อนไปเพื่อควบคุมอุณหภูมิของไฟทั้ง 3 เตา วันแรกเท่าที่ลองเล่นดูเห็นว่ามีแค่นี้นะครับ เพราะว่าอันอื่นเนี่ยมันยังล็อกอยู่นะครับ รออีก 3 วัน 7 วันก็ไว้ว่ากันวันต่อไป อันนี้ไม่ยากนะครับ ก็ทำแป๊บๆก็เสร็จแล้ว <coughs> แล้วก็ ข้ามมาที่อันล่างนะครับ เส้นทางแห่งความอร่อย เส้นทางแห่งความอร่อยเนี่ยก็เขาจะเป็นจุดให้เราไปท้าทาย monster ตามจุดต่างๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากแต่มันจะมีเพิ่มเติมมาตรงที่ว่า เขาจะมีให้เรามอบอาหารแสนอร่อยให้ด้วยนะครับ โดยถ้าเราให้อาหารแล้วเนี่ยเราจะได้ buff นะครับ ก็พอเปิดมาตอนแรกมันจะโล้นๆนะครับ มันจะเป็น 0/1 ก็คือถ้าเรามีอาหารเนี่ยมันก็จะมีบอกอย่างอันเนี้ยชิ้นเนี้ย มันจะมีบอกว่าปัจจุบันมีอยู่ 3 ชิ้นเห็นปะก็คือก็กดส่งมอบให้เลยครับ เพราะว่า buff อาหารพวกนี้เราได้เงินด้วยนะครับ เมื่อเราให้ครบมันจะได้เงินด้วย <coughs> นี่ เขาจะมีบอกนะครับว่าคือถ้าเราให้ 2 จาน 4 จานหรือครบ 5 ให้ครบ 5 เนี่ยจะได้เงิน 20,000 แล้วก็ใบ up level ตัวละคร 2 ใบนะครับ โดย ถ้าให้ 2 จานกับ 4 จานเนี่ยจะได้ buff นะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับ ก็เพิ่มพลังโจมตีตัวละครนะครับ 30% หลังจากที่เราใช้ท่าไม้ตายนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คือจะทำให้ตัวเราเก่งขึ้นในระหว่างที่เราทำการท้าทาย ตามจุดต่างๆนะครับ โดยจุดต่างๆเนี่ยเวลาเราตีเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีเป็น ตัวของลมนะครับที่พัดเราขึ้นลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็ให้เราเข้าสู่ประตูลมเพื่อที่ไปจุดต่อๆไปได้เลยจนสุดเส้นทางเลย นะครับ เล่นจุดเดียวสามารถไหลยาวไปจนสิ้นสุดจบเสร็จตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมรออีก 3 วัน นะครับโดยอันนี้แต่ละจุดเนี่ยได้เพชรนะครับได้เพชรได้เงินทุกจุดเลยนะครับเขาซอยย่อยเขาไม่รวมแบบเป็นจุดเดียวยากๆเขาซอยเป็นจุดง่ายๆหลายๆจุดนะครับจุดละ10เพชรเงิน 20,000 ไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนครบที่จุดสุดท้ายก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับอันนี้จะได้ขวดวัสดุขัดเกลาดาบปลาด้วยนะครับสำหรับอันนี้ โดยอันที่น่าจะยากนะครับก็คืออันกลางเนี่ยนะครับอันตามหาแสงจันทร์เนาะตามหาแสงจันทร์เนี่ยเขาจะให้เราหาของทั้งหมด 100% นะครับคือรวบรวมของในพื้นที่ที่เขากำหนดไว้นะครับโดยจะหา2อย่าง นะครับก็คือเจ้าสีเขียวๆเนี่ยคือ Moonchase Charm นะครับแล้วก็กล่องทอง Moonchase Charm เนี่ยมีทั้งหมด30นะครับคือถ้าเราหาครบ30แล้วเนี่ยก็ปลอดภัยแล้วนะครับที่เหลือหาแต่กล่อง เนี่ยโดยมันจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเก็บของเลยนะครับเข้าใจว่าเดี๋ยวมันน่าจะเอาไว้ใช้แลกของได้นะในวันต่อๆไปนะครับก็อันนี้มีทั้งหมด30นะครับส่วนกล่องจะมีทั้งหมด40กล่องนะครับแน่นอนว่า Moonchase Charm เนี่ยมันจะขึ้นใน map มันจะขึ้นเหมือนเจ้าพวกลูกที่เราใช้ส่งบูชาเสาเลยครับถ้าเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะขึ้นใน map แต่กล่องทองมันจะไม่ขึ้น นะครับทีนี้เราสามารถไกด์ได้เล็กๆนะครับโดยการไปถามจาก NPC ให้ดูก่อนเนาะ ปึ๊บ ที่ NPC เนี่ยมันมีจุดบอกมาแล้วนะครับคือก่อนที่เราจะได้ไปรวบรวมของใน NPC ตัวคุยเปิด quest เนี่ยคือคนนี้นะครับคือหลินหยาง ไปให้ดู เราคุยถามเขาเขาจะบอกจุดของเรานะครับขึ้นมาใน map เลยนะครับเขาจะมีไกด์ตัวของจุด Moonchase Charm แล้วก็ตัวของกล่องด้วย ตัวกล่องทองก็จะมีไกด์ขึ้นมาบอกให้เราเก็บเลยนะครับแต่มันไม่ได้บอกหมด อย่างของผมเองเนี่ยเขาบอกถึงแค่ประมาณ 80% นะครับเขาบอกถึงแค่ประมาณ 80% ที่เหลือเก็บเอง นะครับของผมเนี่ยจากที่ NPC บอกเนี่ยผมได้ Moonchase Charm มาเนี่ยประมาณ26ลูกนะครับแล้วก็กล่องไม่รู้ขาดเท่าไหร่แหละที่เหลือผมเดินหาเก็บเองนะครับ ให้ดูคุยกับคนนี้เนาะเขาจะมีตัวเลือกมาให้ซึ่งถามได้แค่วันละครั้งนะครับเนี่ยตอนแรกที่ผมดูใน live stream เนี่ยกดคุยมันจะมีเหลืองๆเลยเดี๋ยวผมตัดคลิปตอน live stream มาให้ดูเนาะ เพราะว่าพอกดคุยเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาใน minimap เลยนะครับสามารถไปเก็บหาได้เลยแต่มันไม่ครบอย่างที่บอกไปทีนี้ล่าสุดนะครับตอนที่ผมทำคลิปนี้อยู่เนี่ยในเว็บ Official มี map ขึ้นมาให้ดูแล้วนะครับก็สามารถไปดูใน map Official ได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดหาให้ดูกัน
これほど美しき景色を見れば。
นี่นะครับก็ปึ๊บอย่างของวันแรกเนี่ยจุดที่เขาให้เราหาเนี่ยก็จะเป็นบริเวณฝั่งซ้ายสุดของหลี่เย่นะครับก็นี่เลย เราติ๊กที่กล่อง Miss Moonchase ได้เลยนะครับกล่องกิจกรรมเนี่ยชื่อว่า Miss Moonchase มีทั้งหมด40กล่องนะครับเนี่ย ก็สามารถใช้ติ๊กแล้วก็มาหาได้นะครับตัดปัญหาตรงนี้ไปเนาะคือตอนที่ live stream อยู่เนี่ย มีปัญหาเยอะครับเหลือ 1% 2% ไม่ครบสักทีไม่รู้ยังไงหาจนท้อแล้วก็ มาดูลายแทงเอานะครับมาดูลายแทงในเว็บเอาแล้วกันเนาะนี่คือเป็นเว็บ Official เลยนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเนาะก็มาไล่ดูเอาเจอกล่องไหนแล้วเนี่ยเดินไปเก็บ เจอแล้วก็กดหมุดให้มันจางลงไปนะครับเพื่อจะได้ไม่สับสนเนาะก็ไล่เก็บเอานะครับประมาณนี้นะครับก็มีตัวช่วยแล้วนะครับหาไม่ยากแล้วเนาะจะมีตัวช่วยกันแล้วนะครับประมาณนี้เลยทีนี้ของรางวัลที่ได้ก็วันนี้คือทุกคนจะมีดาบปลาเล่นกันเลยนะครับอยู่ที่ว่าใครมีของตุนไว้ มากน้อยแค่ไหนจากที่ผม เล่นจนครบทุกอย่างของวันนี้แล้วเนี่ยก็คือเราจะมีดาบปลาที่ขัด2นะครับเราจะได้ขวดขัดเกลามาด้วย1ขวดเนาะ ก็ทีนี้ของตีบวกเนี่ยวันนี้มันยังไม่มีนะครับก็ไว้ลองตีบวกแล้วค่อยมาลองเล่นกันดูก็ประมาณนี้ นะครับใครได้แล้วยังไงก็ลองเอามาเล่นกันดูแล้วกันก็เป็นดาบ4ดาวโจมตีเปอร์เซ็นต์ที่ออฟลองข้างล่างเนี่ยช่วยเพิ่มความเสียหายของท่าไม้ตายนะครับแล้วก็ มีเศษปลากระจายมานิดนึงตอนที่เราใช้อันติโดนมอนใช้คำว่าเศษปลากระจาย เพราะว่าใครที่เล่นดูลองดูแล้วกัน นะครับมันไม่ใช่ปลายักษ์อ่ะ มันเป็นปลาเล็กๆหลายๆตัวกระจายออกมาแบบแวบเดียวเลยนะครับ ไม่สังเกตคือไม่เห็นนะไม่สังเกตคือไม่เห็นนะครับอันนี้แอบแซวเลย นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในช่วงของเฟสที่2ไอเนี่ยตัวอันกลาง ก็ถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดเนี่ยวันนี้ผมทำครบหมดแล้วได้เท่านี้นะครับ550นะครับไอค่าความสนุกของเทศกาลเนาะก็รออีก3วันเลยนะครับถึงจะปลดล็อกของทุกอันเลย นะครับอันนี้เหลืออีก3วัน เหมือนกันหมดเนาะตอนนี้ก็คือรออีก3วันเหมือนกันนะครับก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับคลิปนี้ก็น่า จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมันจะมีช่วงที่ผมตัดให้ดูใน live stream บ้างเนาะสำหรับ gameplay ของวันนี้ใครอยากดูเต็มๆก็สามารถไปย้อนหลังได้ใน live stream เมื่อเช้านะครับก็คลิปนี้มาสรุปให้ว่าวันนี้มีอะไรบ้างกลัวจะงงกันมันไม่ได้เยอะอะไรมากอย่างที่คิดนะครับเล่นแป๊บๆก็หมดแล้วของรางวัลเยอะอยู่นะได้เพชรรวมๆเยอะมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ ก็น่าจะเท่านี้นะครับก่อนจากกันไปใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยละกันไว้ยังไงเจอใหม่อีกทีคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
これほど美しき景色を見れば、おのずと旅がしたくなるものであろう。